สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้เรายังอยู่กับแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป สี่ นะครับ เรื่องเกี่ยวกับทศนิยม มาถึงแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดแปด นะครับ เขาให้เติมตัวเลขลงไปนะครับ จากโจทย์ข้อหนึ่งให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ จะสังเกตว่าโจทย์จะให้ตัวเลขทศนิยมเอาไว้นะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ และทางด้านฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะ เขียนตัวเลขเอาไว้นะครับ อยู่ในรูปของการกระจาย น้องๆจะต้องทำการเขียนตัวเลขนะครับ ที่อยู่ทางด้านฝั่ง ซ้ายมือนี้นะครับ นะครับ ให้แปลงให้เป็นรูปของการกระจาย นั่นก็คือน้องๆจะต้องดูให้ออกนั่นเองครับ ว่าค่าประจำหลักนะครับ ของแต่ละตัวมันคืออะไรนะครับ แล้วมาเขียนเข้าไป อย่างตัวอย่างที่เขาแสดงเอาไว้ให้เราไว้ก่อนนะครับ เราจะพบว่าเห็นไหมครับ มี ห้าสิบ แล้วก็มี หก ก็คือ ห้าสิบ กับ หก ก็คือตัวเลขนะครับ ค่าประจำของแต่ละหลักนั่นเอง ห้า อยู่ในหลักสิบ ก็เป็น ห้าสิบ นะครับ หก เป็นหลักหน่วยก็คือเขียนแต่ หก นะครับ ทีนี้มันจะบวกด้วยอะไรอีกนะครับ ระหว่าง หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพันนะครับ น้องๆก็ต้องมาดูฝั่งนี้นะครับ ว่าไหนเป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน ฉะนั้น เอาเราดูเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งย่อยนี้นะครับ อะไรคือหลักส่วนสิบครับ ดูข้างนี้นะครับ น้องๆจะเห็นว่าหลักส่วนสิบก็คือเลขอะไรครับ เลขห้า ฉะนั้นเราใส่ห้าเข้าไปนะครับ ต่อไปคือหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยก็คือเศษส่วนร้อยถูกต้องไหม ก็คือเลขอะไรครับ เลขเก้า จะสังเกตทศนิยมหลักที่หนึ่งก็คือหลักส่วนสิบ หลักที่สองก็คือหลักส่วนร้อย และต่อไปหลักที่สามก็คือหลักส่วนพัน นั่นง่ายไหมครับ แปดสิบ ครับ ต่อมาก็คือช่องนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ เลขอะไร เลขสี่นะครับ หลักส่วนสิบก็เป็นเลขสามนะครับ หลักส่วนร้อยก็เป็นเลขห้า หลักส่วนพันก็เป็นเลขแปดนะครับ เป็นอะไรครับนี่ครับ อันนี้ต้องเป็นเลขสองร้อยถูกไหม สองร้อย แล้วก็ เจ็ดสิบ มีหลักหน่วยไหมครับ หลักหน่วยคือศูนย์ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ หลักส่วนสิบมีไหมครับ หลักส่วนสิบเป็นศูนย์นะครับ นะครับ ฉะนั้นไม่มีเขียนนะครับ มีเขียนหลักส่วนร้อยนะครับ คือเก้า และหลักส่วนพันคือหก นะครับ ง่ายมากเลยครับ มาดูข้อที่สี่ต่อนะครับ ข้อที่สี่เราจะเห็นเป็น หนึ่งพัน กับ ยี่สิบเก้า ฉะนั้นอันนี้ตัวแรกก็คือ หนึ่งพัน เนาะ นะครับ หนึ่งพัน นะครับ ยี่สิบ เก้า นะครับ หลักส่วนสิบคือเลขหก ดูให้ออกเนาะ หลักส่วนร้อยคือเลขศูนย์ไม่เขียนนะครับ แล้วก็หลักส่วนพันคือเลขเจ็ดนะครับ ข้อห้า อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ เก้าพัน นะครับ อันนี้เป็น หลักส่วนร้อยเป็นเลขอะไรครับ ส่วนสิบ ส่วนร้อยคือเลขสองครับ แล้วหลักส่วนพันก็คือเลขสี่ นะครับ ข้อที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปข้อที่สองต่อกัน โจทย์ข้อสองให้เขียนในรูปกระจาย นะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ มีตัวเลขทศนิยมให้ แล้วก็มีไข่ปลาอยู่ข้างหลังให้น้องๆไปเขียนอยู่ในรูปของการกระจายนะครับ ว่าตัวเลขอย่างนี้จะเขียนในรูปของกระจายยังไงก็เหมือนกับข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่หนึ่งอันนั้นคือการเขียนในรูปของกระจายกระจายเหมือนกัน แต่ว่า เป็นลักษณะของการเติมเข้าไป อันนี้น้องๆต้องเขียนเองทั้งหมดนะครับ เป็นอะไรครับ ข้อที่หนึ่ง หกสิบห้า ก็คือ หกสิบ กับ ห้า ใช่ไหม จุด สาม ศูนย์ สอง สามอยู่ในหลักอะไร ศูนย์อยู่ในหลักอะไร สองอยู่ในหลักอะไรนะครับ เราก็จะเอามาเขียนตามนั้นนะครับ แต่ว่าเราจะ จริงๆเราจะไม่เขียนศูนย์เนาะ เพราะศูนย์ไม่มีค่า นั้นเขียนออกมาได้ยังไงบ้างครับ หกสิบ ก็ได้อะไรครับ หกสิบ นะครับ รูปของการกระจายต้องมีบวกด้วย ฉะนั้นอันนี้หลักหน่วยคือห้านะครับ ก็มาบวกห้า ตามด้วยจุดสาม สามนี่ก็คือหลักส่วนสิบก็จะได้ บวกด้วยสามส่วนสิบนะครับ ศูนย์ไม่มีนะครับ ข้ามไปเลย แล้วก็ หลักส่วนพันแล้วเนาะ ก็บวกด้วยสองส่วนพันครับผม เร็วๆเลยเนาะ หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้คือยี่สิบครับ ไม่ต้องนะครับ ศูนย์เราไม่ต้องนะครับ เราว่างเอาไว้ได้เลยนะครับ จุดอะไรครับ จุด ไม่ต้องเขียนเป็นจุดนะ เขียนเป็นรูปของการกระจายก็คือจะเขียนเป็นบวกด้วยตัวเลขค่าของตัวเลขนะครับ ค่าค่าของตรงนี้ก็คือ หลักส่วนสิบก็จะได้ บวกสี่นะครับ ส่วนสิบ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งส่วนร้อยบวกด้วยหนึ่งส่วน พันนะครับ เจ็ดอยู่ที่หลักส่วนพันนะครับ ตรงนี้ไม่มี ไม่มีค่าของ จำนวนนับเนาะ ก็จะกระโดดมาที่ในส่วนของ หลักทศนิยมเลยก็คือหลักส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วนสิบส่วนร้อยนะครับ ก็จะเป็นเก้าส่วนร้อยบวกด้วยสามส่วนพัน เสร็จแล้วครับ ข้อสาม ข้อสี่เร็วๆเลย ห้าร้อย เก้าสิบ สาม นะครับ บวกด้วยหลักด้วยหกส่วนสิบนะครับ ตัวที่สองเป็นหกส่วนร้อยนะ หลักส่วนร้อย และตัวที่สามเป็นหลักส่วนพันก็จะเป็นห้าส่วนพันนะครับ บวกกันเข้าไปทุกตัวนะครับ ข้อห้าก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับ ศูนย์ข้ามไปเลยก็มาเป็นบวกด้วยเจ็ด แล้วก็ จุดแปดสี่เก้าหลักส่วนสิบอยู่ที่แปดหลักส่วนร้อยอยู่ที่สี่แล้วหลักส่วนพันอยู่ที่เก้าก็จะได้ หลักส่วนสิบหลักส่วนร้อยแล้วก็หลักส่วนพันนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับสามร้อยแล้วก็โดดมาที่ แปดส่วนพันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับแบบฝึกหัดนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ